เมียเชลย ตอนที่เก้า ชีคแฮมเดนไม่อยากหลอกตัวเองอีกแล้ว เขารักลันนา รักมากจนไม่สนความเพรียบพร้อม เขาง้องอนเธอจนหญิงสาวยอมใจอ่อน นอกจากนี้ชายหนุ่มยังลดตัวลงมาพูดคุยกับแม่ของเธอด้วย เออเออท่านชีค ลำเพาทำท่าจะคุกเข่าลงแต่เขาห้ามเอาไว้ ไม่ต้องหรอกครับคุณแม่ ไม่ต้องคุกเข่าให้ผม คุณแม่เหรอ ก็คุณแม่เป็นแม่ของลันนา ผมรักลันนาเป็นสามีของเธอ ก็เท่ากับว่าคุณแม่เป็นแม่ของผม จริงไหมครับ เออค่ะ ผมอยากจะขอตัวลันนากลับไปที่คาสิตา ผมต้องการพาลันนาไปทำความรู้จักกับครอบครัวผมให้มากกว่านี้ ฉันไม่มีอะไรขัดหรอกค่ะท่านชีค แล้วแต่ลันนา แล้วแต่ว่าลูกฉันอยากจะไปหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวพาเธอไปเลยนะครับ ตามใจท่านชีคเถอะค่ะ แต่ฉันอยากจะขอ ขอให้ท่านชีครักและดูแลลันนาให้ดีตลอดไป ผมสัญญาครับว่าผมจะดูแลเธอให้ดีที่สุด จะไม่ทำให้ลันนาเสียใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก แค่นี้แหละ ที่คนอย่างฉันต้องการ ผมก็ตั้งใจจะทำแบบนั้นเหมือนกันครับ ลันนาดีใจมากที่ชายหนุ่มลดตัวลงมาคุยกับแม่ของเธอ และทำท่าจะเข้ากันได้ดีมากด้วย แม่จะไม่ไปกับลันจริงๆเหรอจ๊ะ แกไปเถอะ แม่ช่วยงานที่ร้านอาหาร แม่ก็มีความสุขดี ลันคงคิดถึงแม่มาก ถ้าแม่ไม่ไปกับลัน คิดถึงก็แค่โทรหา มันจะเป็นอะไรไปล่ะ ยังไงแม่ก็ขอให้แกโชคดีนะลันนะ ขอให้ท่านชีครักแล้วก็ดูแลแก อย่างที่สัญญากับแม่ไว้ แล้วแม่ก็ขอให้ คุณโสระยาและก็ครอบครัวของเขายอมรับในตัวแกเร็วๆ จ้ะแม่ แต่ว่าลันก็ไม่อยากหวังเอาไว้มากหรอก หวังมาก กลัวจะผิดหวัง อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ดีแล้วล่ะลูก ถึงท่านชีคจะรักแกมาก แต่ก็ต้องทำใจเอาไว้ด้วย เพราะบ้านเมืองของเขาไม่เหมือนของเรา ประเพณีวัฒนธรรมก็ไม่เหมือนกัน นอกจากนี้เขายังมีตำแหน่งสูงส่ง ไอ้ที่คิดจะคบเราคนเดียว เป็นเมียคนเดียวอย่างที่ให้สัญญาไว้ มันอาจจะไม่จริงก็ได้ จ้ะแม่ ลันเข้าใจดีจ้ะ ถ้าเกิดว่าชีคเขาคิดจะมีเมียมากกว่าหนึ่งคน ลันก็จะเลิกกับเขา โถเอ้ย ถ้าเป็นเมียเขาแล้วจะไปขัดอะไรเขาได้ แม่คอยดูก็แล้วกัน ลันไม่ยอมง่ายๆหรอก แกก็อย่าดื้อให้มาก อย่าลืมว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา ถ้าชีคเขารักลันมากพอ เขาจะยอมสละได้ทุกอย่างค่ะแม่ เอาเถอะเอาเถอะ แม่ก็ขอให้แกโชคดีก็แล้วกัน ทางด้านไซร่าเองเมื่อเข้าใจกันดีกับไบรอนแล้ว เธอก็มาขอโทษลันนาด้วยตัวเอง ฉันขอโทษนะลัน ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผ่านมาเธอคงเกลียดฉันมาก ลันไม่เคยเกลียดคุณไซร่าเลยนะคะ เอาอะไรมาพูด ลันรักแล้วก็หวังดีกับคุณไซร่าเสมอ ฉันมันบ้าจริงๆเลย เธอดีกับฉันขนาดนี้ ฉันไปคิดอกุศลกับเธอแบบนั้นได้ยังไง คุณไบรอนบอกความจริงกับคุณทุกอย่างแล้วล่ะคะ ว่าเราสองคนไม่ได้มีอะไรกัน คุณไบรอนเขารักคุณมากนะคะ ฉันรู้ฉันรู้ เราสองคนเข้าใจกันดีแล้ว เขาบอกฉันหมดแล้วล่ะ ฉันไม่เคยคิดที่จะแย่งคุณไบรอนมาจากคุณเลย แค่คิดก็ไม่เคยค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ขอบคุณมาก แล้วเธอกับชีคล่ะ เป็นยังไงบ้าง ฉันก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าอนาคตความรักระหว่างฉันกับชีคฮัมเดน มันจะดีขึ้นหรือแย่ลง เพราะว่าเราสองคนก็ต่างวัฒนธรรม เขาสูงส่ง ส่วนฉันก็เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา แต่สิ่งที่ฉันรู้ชีคเขารักเธอมากนะลันนา แต่ก็คงต้องฝ่าด่านประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็ฝ่าด่านคุณโสรยาไปให้ได้ค่ะ นั่นล่ะปัญหาของเธอที่มันใหญ่ยิ่งกว่าทำให้ชีคฮัมเดนหลงรัก ฉันก็กลุ้มใจค่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง คุณโสรยาถึงจะไม่รังเกียจฉัน สู้ๆนะลัน ฉันเอาใจช่วย ขอบคุณนะคะคุณไซร่า แล้วลันนาก็ตามชีคฮัมเดนกลับมาที่คาซิตา พอเขาบอกเรื่องนี้กับแม่ โสรยาก็หงุดหงิด แม่ครับ ผมมีเรื่องสำคัญจะบอก แกกับไซร่าไปเที่ยวด้วยกัน ทำไมแกกลับมาคนเดียว ไซร่าล่ะชีคฮัมเดน ไซร่าเขาก็ต้องอยู่กับแฟนเขาสิครับ อะไรนะ หมายความว่ายังไง ไซร่าเขามีแฟนแล้วครับ อยู่ที่ฝรั่งเศส ตอนนี้เขาสองคนก็อยู่ด้วยกัน จะมีแฟนได้ยังไง ก็แกกับเขารักกันไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็เข้ากันได้ดีไม่ใช่เหรอ มันเป็นแค่แผนการของผมครับ แผนการ แผนการอะไร พูดอะไรนะชีคฮัมเดน ผมไม่ได้รักไซร่า ไซร่าเองก็ไม่ได้รักผม เราต่างก็มีคนของเราอยู่แล้วครับ งั้นแกรักใคร คนของเรา หมายถึงใคร ผมรักลันนาครับ ลันนา คนรับใช้ของไซร่าน่ะเหรอ ไม่ได้นะชีคฮัมเดน แกเป็นถึงชีคผู้สูงส่ง จะมารักกับสาวใช้แบบนั้นแม่ไม่ยอมเด็ดขาด เราสองคนรักกันครับแม่ รักกันมากจริงๆ ผมขาดลันนาไม่ได้ ไม่ได้ชีคฮัมเดน แม่ขอสั่ง แกเป็นถึงชีค แกจะมาเอาลันนาที่เป็นแค่คนรับใช้มาเป็นเมียไม่ได้ ผมเป็นชีคก็จริงครับแม่ แต่ชีคก็มีหัวใจไม่ใช่เหรอครับ โอ๊ยฉันอยากจะบ้าตาย ทำไมหัวดื้อกับแม่แบบนี้นะ ถ้าผมไม่ได้แต่งงานกับลันนา ชาตินี้ผมก็จะไม่แต่งงานกับใครครับ ได้ แม่จะให้แกแต่งงานกับนางลันนา แต่ขออย่างเดียว ขอให้มันเป็นเมียคนที่สอง แล้วแม่จะหาคนที่คู่ควร มาเป็นเมียคนที่หนึ่งให้ ผมไม่คิดจะมีเมียมากกว่าหนึ่งคนครับ ปวดหัวตายเลย แค่ลันนาคนเดียว ผมก็ปวดหัวจะแย่แล้ว ไม่ได้ แม่ไม่มีทางยอม ถ้าจะให้เอานางลันนามาเป็นเมียคนที่หนึ่ง ชายหนุ่มหนักใจมาก พอเห็นสีหน้าเครียดๆของชิคฮัมเดน ลันนาก็ถอดใจ ท่านไม่ยอมเหรอคะ ให้เวลาแม่หน่อยนะ สักวันท่านจะต้องเข้าใจเรา ฉันเป็นตัวปัญหาหรือเปล่าคะ ที่ทำให้ชิคกับแม่มีปัญหากัน อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิ ฉันไม่เคยมองว่าเธอเป็นตัวปัญหา ถ้าชิคลำบากใจ ไม่เลย ฉันไม่เคยลำบากใจ อย่าคิดอย่างนั้นลันนา ฉันจะพาเธอ สู้ให้ถึงที่สุด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณชิคที่สุด ไปเที่ยวกันปะ แต่ว่าฉันไม่ค่อยสบายใจ อยากเที่ยว หญิงสาวถอนหายใจ อุปสรรคเยอะจนท้อไปหมด โสระยาไม่ยอมรับที่ลูกชายจะแต่งงานกับคนรับใช้อย่างลันนา แถมยังจะเอามาเป็นเมียคนที่หนึ่ง จึงให้ได้เป็นแค่เมียรอง แต่นับเป็นโชคดีที่เธอเกิดท้องขึ้นมาเสียก่อน เป็นอะไรหรือเปล่ารันนา เวียนหัวแล้วก็คลื่นไส้มากค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร หมู่นี้เวียนหัวทุกวันเลย สงสัยเธอจะเครียดเรื่องของแม่ฉันนั่นแหละ อย่าไปคิดมากเลย สักวันแม่จะต้องเห็นใจในความรักของเรา ฉันก็หวังอย่างนั้นค่ะ ขอให้คุณโสรยายอมรับฉันเร็วๆ เพราะฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง ถ้าเกิดว่าชิคกับแม่ต้องมีปัญหากันเพราะฉัน หน้าเธอซีดมากเลยลันนา แน่ใจเหรอว่าไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่านี้ ไปหาหมอไหมฉันจะพาไป เอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ไม่เป็นอะไรมากหรอก มันเวียนหัวคลื่นไส้เฉพาะตอนเช้า ตอนบ่ายๆแล้วก็ตอนเย็นฉันไม่ค่อยมีอาการค่ะ ถ้างั้นก็พักให้เยอะๆนะ นอนหลับพักผ่อนให้มากๆ ชายหนุ่มบอกแล้วสั่งให้เธอไปนอน เขาต้องไปดูคนงานขุดเจาะน้ำมัน จึงจำต้องฝากลันนาเอาไว้กับแม่ แม่ไม่กินหัวเมียแกหรอกนะ จะไปก็ไปเถอะ ฝากด้วยนะครับแม่ จะไปไหนก็ไป แม่ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำ ถึงขนาดจะทำอะไรเมียของแกหรอกนะ ผมก็เป็นห่วงไปตามประสาสามีที่จะต้องเป็นห่วงภรรยานั่นแหละครับแม่ สามีภรรยาพูดมาได้ยังไม่ได้แต่งงานซะหน่อย ใครรู้ว่าชิงสุกก่อนหามแล้วก็อายเขาตายเลย เอาล่ะครับแม่ผมขอโทษ ถ้าอย่างนั้นผมก็ฝากลันนาด้วยนะครับ หวังว่าแม่คงจะใจดีกับเธอ ฉันไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกนะ ผมยังไม่ได้ว่าอะไรแม่สักคำ แต่แกก็คิดแม่รู้ โสระยาตวัดคอนให้ลูกชายอย่างหมั่นไส้ ชายหนุ่มหัวเราะแย่ๆ เพราะกลัวว่าแม่จะทำให้ลันนาหนีไปจริงๆ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ มาติดตามชมคลิปหน้านะคะ ซึ่งเป็นตอนจบค่ะว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงค่ะ